ถืกประจำ <laughs> มาบ่มาก็ถืก เอาละบ่ หลายๆคนที่ถามเกี่ยวกับว่าจุดอุณาโลมขึ้นแล้วสิให้เฮ็ดจั่งใดต่อ เอาฟังเป็นหลักการฟัง คนที่เริ่มต้นแรกในการฝึกจับจุดอุณาโลมหรือการทรงฌานเจริญฌานเจริญสติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ด ก็อยู่ในร่วมอยู่หม่องเดียวที่อานาปานสติตัวนี้ ทีนี้วิธีการฝึกของเฮาเฮาบ่ได้ฝึกแบบหลับตา และเฮาก็บ่ได้ผูกขาดเรื่องของท่าทาง เรื่องของอิริยาบถ เฮาบ่ได้ผูกขาด <coughs> วิธีการฝึกของเฮาคือว่าเฮาใช้เทคนิคของอานาปานสติโลด ในการเอาปัสสัทธิ หรือเอาอาการปีติ ปัสสัทธิ ที่อันเกิดจากความบ่คิด ให้มันเกิดความรู้สึกได้ทางร่างกายคือการ เลยว่าอุณาโลม คือมันเป็นนิ่มๆนวลๆเนิบๆเนิบๆอยู่ตรงกลางระหว่างหน้าผากเรียกว่าอุณาโลม ภาษาโลกโลกภาษาที่บ่เป็นภาษาพุทธเจ้าเฮาก็ว่าจักระมั่ง พลังจักรวาลมั่ง เชื่อมต่อจิตมั่งก็แล้วแต่นั่นมันเป็นสื่อของมันสื่อดอกนะ เฮาสิใส่ภาษาบาลีว่าอุณาโลมตรงกลางระหว่างหน้าผากจะเป็นจุดเชื่อมต่อหรือว่าเป็นจุดสังเกต ทีนี้วิธีการฝึก เฮานั่งท่าสบายสำหรับการฝึกแล้วก็บ่ให้หลับตาให้ลืมตา เหลือบตาดูปลายจมูกตัวเอง ค่อยๆหายใจเข้าพุทโธออกโธหายใจเข้าพุทออกโธ แล้วก็ ลมนั่นน่ะบ่ต้องตาม คิดตามลมอย่าไปคิดตามลม คือว่าให้มีความรู้สึกได้แต่ว่าลมนี่อยู่ในโพรงจมูกแค่สั้นๆบีบดังเจ้าของเบื้องโลดให้รู้ลมเข้าให้รู้ลมออกอยู่แค่นี้มีความรู้สึกว่าเข้ากับออกอยู่แค่นี้บ่ต้องตามลม ว่าเข้าถึงหลอกข้อแล้วว่าลิ้นปี่แล้วเหนือสะดือแล้วท้องพองแล้วยุบแล้วบ่ต้อง เฮาสิ ใส่เทคนิคในการเฮ็ดให้จุดอุณาโลมเกิดขึ้นเฮาสิจับจุด อาการปิติเลยทีเดียวซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานเจริญฌานอาการปิตินี้ แต่ว่า มันเว้าได้แต่ว่าปิติแต่ความรู้สึกแห่งปัสสัทธิต่างหาก ที่มันพุ่งอันเกิดจากความคิดมันสงบลงได้ มันมาคิดอยู่ในตัวเองคิดอยู่ในลมเข้าลมออกซื่อๆมันก็เลยเอาขึ้นมาไว้นี่ได้นี่คือเทคนิคพิเศษ <coughs> ให้พากันลืมตาเฮ็ดซะก่อน บ่ได้ผูกขาดท่าเด้อ แล้วคน เมื่อฝึกเป็นแล้วนะเมื่อฝึกเป็นแล้วรู้ลมเข้ารู้ลมออกเป็นแล้วใส่คำบริกรรมก็ได้บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่ เมื่อจุดอุณาโลมเกิดขึ้นแล้วนี่คือขั้นต้นที่ว่าลมหายใจ เข้าออกรู้สึกตัวว่าลมหายใจเข้าออกแล้วก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมเรียกว่าสัพพัญญะที่มันเกิดอุณาโลมอยู่ระหว่างกลางหน้าผากเฮา บางที่คนเป็นไม้ก็อาจจะมีขนหัวลุก ขนหัวลุกยูบยาบยูบยาบลงไปตามสันงอนหรือลำตัวก็ว่าไปหรือ ขนคิงลุก ขนลุกเบิดโตจังซี่ก็แล้วแต่ตัวนั้น อาจจะเป็นไม้มันเลยออกมาสั้นๆแน่มันออกมาสั้นๆแน่ คนเป็นไม้ถ้าเฮาฝึกไปเรื่อยๆบัดนี้มันสิคอยรวมเข้ามาในระหว่างกลางหน้าผากเฮาเอง เริ่มต้นแรกที่มันเป็นในความรู้สึกนะมันจะเป็นนิ่มๆนวลๆอยู่ระหว่างสันจมูกตรงนี้ก่อนจะคอยขึ้นไป ถ้าคนที่หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วมีอาการรู้สึกนิ่มๆนวลๆหรือยู่ๆหรือนึบๆก็ว่าไประหว่างนี้หลับตาลงบัดนี้ แย้มปากนิดหนึ่งต้องเข้าใจแย้มปากบ่แม่นอ้าปากเฮ็ดปากอ้อมๆเฮ็ดปากกิ๊บฮีน้อยๆเพื่อที่จะสูดลมเข้า สูดลมเข้า มันคล้ายกับว่าลมจึงสิตีขึ้นมาพี่เพื่อ ให้เกิดจุดเด่นชัดของคำว่าอุณาโลม บ่ได้ตั้งนี่เป็นแค่วิธีการทำให้เกิดแล้วก็เป็นวิธีการทำให้ มั่นใจว่าอ๋ออันนี้เองคืออุณาโลมเนี่ยให้มันเด่นชัดขึ้นมาพี่หลังจากนั้นฮู้แล้วเป็นแล้ว ค่อยๆลืมตาบัดนี้ค่อยๆลืมตาขึ้น ในการลืมตานี่ก็ค่อยเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกคือเก่า ค่อยๆลืมตา ลมหายใจก็ ผู้บริกรรมหายใจเข้าพุทโธก็มีคือเก่าและความรู้สึกที่อยู่ในระหว่างนี่มันสิขึ้นมาระหว่างกลางคิ้วเมื่อระหว่างกลางคิ้วสิเชื่อมต่อกันระหว่างกลางหน้าผากตัวนี้ นี่ ถ้าฝึก ต้นแรกเมื่อมันเป็นแล้วบัดนี้ เฮาก็ลืมตาขึ้น ใส่สติใส่ความรู้สึกนึกคิดให้อยู่ในเฉพาะลมหายใจเท่านั้นเอง แล้วก็เหลือบตาเบิ่งสิ่งนั้นเบิ่งสิ่งนี้มองดูข้างซ้ายมองดูข้างขวา เห็นต้นไม้เห็นคนเห็นสัตว์เห็นสิ่งของหรือได้ยินเสียงปุ้งปุ้งเป่งเป่งแม้นได้กลิ่นหยังก็แล้วแต่ อย่าออกไปคิด หาต้นเหตุของเสียงของกลิ่นของบุคคลอย่าไปหาเหตุผลกับสิ่งอื่น ให้นิ่งอยู่แต่รู้เฉพาะลมเข้าลมออกเท่านี้ นี่คือเท่านี้ นี่วิธีการ ลม เฮาจับลมเข้าจับลมออกกับอุณาโลมเกิดพร้อมกันได้แล้ว บัดนี้ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยบ่โดนดอกแต่คนเอาใจใส่จริงๆอะนะ ระหว่างอาทิตย์หนึ่ง แล้วมันสิเริ่ม คำบริกรรมก็หาย หรือลมหายใจก็หายแต่ว่าจะเหลือเฉพาะอาการนิ่มๆนวลๆคืออาการปิติที่เกิดในระหว่างกลางคิ้วหรือกลางหน้าผากมันจะเป็นนิ่มนวลเย็นๆในกระดานหน้าผาก กะโหลกหน้าผากกระดานหน้าผากเย็นในกระดูกหน้าผากเด้อ ที่นั่งสั้น บัดนี้ไม่ต้องกลับหลังเข้าใจว่าบางคนเข้าใจว่าต้องจับลมตลอดนะต้องบริกรรมหรือจับลมตลอด จับจุดนี้พอได้พร้อมตลอดบ่แม่นแบบนั้นแม่นคำบริกรรมหาย แม่นลมหายก็ช่าง ให้อยู่กับความรู้สึกเข้าใจบ่บัด ให้อยู่กับความรู้สึกตัวตัวนี้ ถ้าจะพูดถึงคำว่าฌานนะมันเป็นฌานสองเลยได้นั่นบ่ต้องกลับมาขั้นต้นเรียกว่าปัทมฌานวิตกวิจารปิติสุข นี่เอกคตาเอกคตาอยู่นี่ บัดนี้ถ้าวิตกวิจารหายไป ยังแต่เฉพาะปีติเนี่ยปีติที่เฮาเอามาเกิดขึ้นนี่นี่เรียกว่าฌานสอง ส่วนมากบัดนี้ให้เฮาอยู่ในระดับนี้แหละ คำบริกรรมหายลมหาย แต่ว่าการย่างไปย่างมาเนี่ยเดินไปเดินมาจากละ ย่างไปตามตลาดตามทุ่งไร่ท้องนาหรือว่าตามบ้านตามเรือนของเฮ็ดหยังอยู่กับสร้าง ให้พยายามอยู่กับความรู้สึกตัวนี่คือความรู้สึกตัวเด้อเรียกว่าสัมปชัญญะอันเกิดจากปัสสัทธิที่มันเกิดมานี้นี่จิตมันสงบได้มันยังเป็นความคิดบ่ได้คิดออกถ้าคิดออกบ่มีทางเป็น นี่แหละทั้งว่าแต่ละคนนั่นให้ฟังให้ดีๆใครบ่เข้าใจย้อนหลังมาฟังใหม่เด้อ ให้บ่เข้าใจ ลมหายแต่ว่าเหลือแต่นิ่มๆนวลๆต้องกลับมาลมใหม่บ่แม่นปล่อยเลยให้อยู่กับความรู้สึกนิ่มๆนวลๆตรงนี้ต่างหากเนี่ยเวลาเฮาทำการทำงานก็บ่ต้องว่าต้องกลับมาลมบางที่เฮาบ่ทันได้ชินมันจับลมพันใดบ่ทันได้ถึงขั้นว่าลมอัตโนมัติ ปล่อยไปซะก่อนมันสิค่อยๆเป็นของมันเองเด้อ มันสิค่อยๆเป็นของมันเองไปดอกอัน นั่นแหละอาการอื่นๆก็เกิดขึ้นมาพร้อมกันกับหลายอย่างนะ แต่ว่าหลักใหญ่เฮานั่น หลักให้จับเลยนี่คือความรู้สึกตัวนิ่มๆหน่วงๆนี่นึบๆอยู่ระหว่างกลางหน้าผากนี่คือหลักใหญ่ หลักที่เฮาต้องอยู่กับมัน บ่ว่าสิทำงานบ่ว่าสิขับรถกวาดบ้านถูบ้าน ล้างถ้วยล้างจานซักผ้าก็แล้วแต่ดูได้ทุกอริยาบถ ไม่จำกัดอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนแล้วก็นั่งท่าใดก็ได้เด้อ บ่แม่นว่าเฮาสิมานั่งแบบ สมาธิแบบนี้ นั่งเก้าอี้นั่งย้อนขานั่งท่าเนิง นั่งอยู่นำอูอยู่นำโซฟงโซฟาได้หมดทุกท่านั่งเหยียดซ้อยเหยียดขานั่งพับขา ข้างหนึ่งมื้อนี้ได้เบิดนั่งขาไขว่ห้างได้ นอนก็คือกัน นอนท่าใดก็ได้ว่าแต่มันจับได้ถ้านอนหมีบมันจับบ่ได้เด้อรู้จักนอนหมีบบ่คนอันภาคกลาง พวกบ้านนอกจังซั่นแหละ คนอีสานมันเป็นอันมาตรฐานโลกแล้วเด้เข้าใจบ่ล่ะภาษานี่มันไปทั่วโลกเด้เนาะ <laughs> เฮาบัดนี้เฮาเว้าคืนมั่งแต่กี้เขาว่าพวกอีสานเขาว่าบ้านนอกเขาว่ากรุงเทพมันบ้านนอกว่ะมันบ่รู้จักภาษากลางของโลก <laughs> จังซั่น นั่นแหละให้ทุกคนอยู่กับความรู้สึกนี้ บ่แม่นว่าไป มันลมหายใจหายมันคำบริกรรมหายแต่ว่ามีอาการปีติเกิดขึ้นอยู่นี่นิ่มนวลนิ่มนวลอยู่ระหว่างกลางหน้าผากเฮานี่ อย่าถอยหลังมาเข้าใจบ่ มันมีอยู่4ก้าวถ้าสิพูดถึงคำว่าฌานก้าวที่1ปฐมฌานก้าวที่2ทุติยฌานก้าวที่3ตติยฌานก้าวที่4คือการเข้าเป็นจตุตถฌานตัวนี้บ่ต้องไปสนใจมันมันสิเป็นเอง ถ้ามันเป็นก็เป็นไป ตัวนี้บ่ทันได้เว้าดอกเอาแค่ลักษณะเอาแค่1 2แล้วไปหา3ให้ได้ซะก่อนแต่ว่าบ่ต้องไปกำหนดเอาเด้ ให้เป็นไปเองโดยธรรมชาติ ให้เป็นไปเองมันสิเป็นไปของมันเองส่วนมากคนที่บ่เป็นน่ะไปตั้งความหวังเอาไว้ว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นนี่ต่างหากที่มันบ่เป็น ความอยากของตนเป็นอุปสรรคขัดขวางตนเอง ความอยาก คือเขาว่าโอ้กูอยากได้ฌาน3เลยนี่เฮ็ดจังไดน้อเฮ็ดจังไดน้อ ไปอ่านมาไปฟังมาเข้าใจอยู่บัดนี้กลุ่มคิดเอามันเป็นมันบ่เป็นมันต้องเลิกคิด และมารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย ที่1ที่2ประคองมันได้ซะก่อน ที่3มันสิเป็นของมันเองดอกมันสิอิ่มเอิบ รู้สึกตัวอิ่ม บอกว่าถืออาการนั้นอิ่มรู้อยู่ในหันแหละ เอาตัวหนึ่งกับตัวสองให้มันได้ซะก่อนเถอะ นั่นแหละครับรถก็เฮ็ดได้ทำงานก็เฮ็ดได้เฮาต้องเป็นนักฉวยโอกาสที่ดี แม้นเฮาทำงานเวลาคุยกับหมู่กับพวกคุยไป พอตาบ่ได้คุยกับหมู่ปั๊บรีบกลับมาลมหายใจโลด เหลือบตาเบิ่งดูปลายจมูกตัวเองปุ๊บหายใจเข้าพุทโธออกคราวเดียวนี่หมายถึงว่าจากจุดอุณาโลมบ่ทันมา ผู้บ่ทันได้ชำนาญ อุณาโลมบ่ทันมาจังซี่เฮาก็ใช้วิธีเริ่มต้นซะก่อน พอตาหายใจเข้าออกปุ๊บมันเป็นมาแล้วปุ๊บก็บ่ต้องไปกังวลกับมันบัดนี้ปล่อยแล้วก็อยู่กับความรู้สึกตัวนี้ก็ทำงานไป นี่แหละการปฏิบัติธรรมกับการทำงานมันรวมกันได้ แล้วก็บ่ต้อง มาหนักอกหนักใจเรื่องว่าศีลฉันไม่ดีฉันรักษาศีลไม่ได้ก็บ่ต้องฉันทำผิดทำบาปทำนั่นทำนี่มามากก็บ่ต้องไปคิดถึงมัน ตัดอกุศลกรรมออกทันทีเลยเมื่อรู้ลมหายใจเข้าออกถ้ารู้ลมหายใจเข้าออกได้แล้วมีความรู้สึกตัวว่ามีอาการนิ่มๆหน่วงๆศีลเกิดขึ้นเต็มในขณะนั้นทันที แม้นว่าจะในช่วงแม้ชั่วขณะหนึ่งก็ช่างมัน ชั่วขณะนาที2นาทีก็ตามเด้อ เฮาก็สิมีบริสุทธิ์อยู่ในช่วง1นาที2นาทีนั่นแหละ มันจะค่อยๆเชื่อมต่อกันเองดอกคือเฮาสะสมนั่นแหละ คือเฮาสะสมเงินนั่นแหละเงินล้านหนึ่งมันเอาปัวลงมาล้านหนึ่งมันก็บ่ทันได้ดอกก็ต้องนับบาทซะก่อนนั่นแหละนับ1บาท2บาทไปซะก่อนนี่ค่อยๆเป็นไป มื้อนี้ได้1บาทมื้ออื่นได้อีก1บาทมื้อฮื้อได้2บาทจังซี่นะค่อยๆสะสมสะสมเราบ่ต้องกังวลเรื่องศีลหลายๆคนมันคิดยากและก็ต้องไปวัดนั่นไปวัดนี่เข้าป่าเข้าดงหรือต้องใส่สุดขาวต้องทำพิธีกรรมบ่มี นะอย่าลืมว่า กิเลสตัณหาอุปทานหรือความโกรธเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเด้ เกิดได้ตลอดเวลาธรรมะก็ต้องให้มันเกิดได้ตลอดเวลานี่คือเครื่องข่มกิเลสได้นี่ เครื่องข่มตัณหาและอุปาทานตัวนี้ล่ะตัวมันสิฆ่ากันได้จักว่า ฆ่าความโกรธมันบ่บาปดอกจักว่าล่ะฆ่าตัณหาอุปาทานข่มอารมณ์ความบ่พอใจของเจ้าของให้มันได้นี่เป็นวิธีหนึ่ง เป็นการปฏิบัติเป็นการละกิเลสไปในตัวอย่าลืมว่าในขณะใดครู่ใดนี่ พวกเฮาที่อยู่ในลมหายใจหนึ่ง อุณาโลมสองในเวลาณขณะนั้น นิวรณ์ไม่มีเข้าใจว่านิวรณ์หรือความกังวลเรื่องใดๆบ่มีเลย บ่มีวิตกกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้บ่มี มันปราศจากการคิดตัวเด้มันหยุดคิดตัวเด้นั่นน่ะตอนนั้นแต่ว่ามันมาเข้ามาอยู่นี่แล้วมันจะลืมว่าเฮาละ สังโยชน์ห้าเลยทีเดียวคนได้นั่นน่ะ สังโยชน์ห้าสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตุปรามาส ปฏิฆะและกามราคะนี่ห้าอย่างแถมซ้ำเข้าไปอีก รูปราคะและอุปราคะเนี่ยเป็นการว่าโดนข่มเอาไว้ทำงานไม่ได้เด้อถ้าผู้ใดเฮ็ดจนสี่จนชินไปแล้ว <coughs> เรียกว่าทรงฌานเจริญฌานอันนี้จนชิน ชินไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย โอกาสที่เฮาสิบรรลุ คำว่าทิฏฐธรรมเวทนียธรรมหมายถึงว่าเป็นผู้ตัดความรู้สึกในความพอใจได้แล้วจากโลกนี้นี่หมายถึงอรหันต์ในปัจจุบันนขณะเข้าใจว่าล่ะ ปัจจุบันนขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ยแต่ว่าได้ มันนั่งมีดอกหน้าเฮ็ดไปเถอะ ผู้เขาเป็นมันก็มีอยู่แล้ว ต่อมาถ้าไม่ได้อรหันต์ในขณะที่มีชีวิตอยู่เขาพึงได้ในขณะที่สิ้นใจ ใจสิขาดล่มใจล่มขาดออกจากพร้อมกันเลยกับบรรลุอรหันต์นี่ที่สอง อันที่สามแม้นเขาไม่บรรลุอรหันต์ในขณะนั้นเขาพึงได้เข้าสู่อนาคามี ผู้นั้นธรรมดาวะ สติมันเกิดขึ้นซ่านะปัญญามันพันยิ่งยวดก็สร้างมันกูไปอนาคามีได้กูก็เอานะเข้าใจว่าล่ะ อยู่ในสุทธาวาสชั้นใดชั้นหนึ่งในหาชั้น เนี่ยนี่อันที่สามอันที่สี่ แม้น สติเกิดขึ้นช้าหมายถึงบ่ระลึกถึงองค์ฌานบ่ระลึกถึงหยังอย่างเช่นคนว่าย่างไปดีๆฟ้าผ่าเปรี้ยงตายซ้ำแต่ว่าเป็นคนที่เคยทรงฌานในลักษณะนี้เข้าใจบ่ล่ะ ในที่บอกมานี่ฟ้าผ่าตายซ้ำรถชนตายซ้ำตกหลุมตายซ้ำหัวใจวายตายซ้ำเส้นเลือดในสมองแตกตายซ้ำหรือเจ็บปวดทรมานจนนึกถึงองค์ฌานบ่ได้ ขณะนั้นเขายังเข้าสู่พรหมกายิกา หรือพรหมชั้นใดชั้นหนึ่งเข้าใจบ่ล่ะเนี่ยมันมีอานิสงส์มากขนาดนั้นเด้นี่แหละอานิสงส์ของอานาปานสติก็ดี เข้าใจคำว่าฌานเด้ ฌานเป็นตัว เฮ็ดให้เฮา เรียงลำดับเลยว่าพวกทรงฌานตายหรือเขาฌานตายหรือ ไอ้ เกี่ยวกับฌานนี่ล่ะตายนี่ เข้าสู่พรหมโลกตั้งแต่ปริสัชชาปโรหิตามหาปรมาปริตาภาอภัสราอภานาภาอภัสราไล่ขึ้นไปพุ่นล่ะ อาศัยกำลังของฌานได้จังไปเป็นพรหมได้ ส่วนเทวดา อาศัยนึกถึงทานก็ได้ ดีใจกูได้สร้างศาลาอยู่วัดนั่นวัดนี้ก็สร้าง ไปสวรรค์ นึกถึงพระพุทธเจ้าพุทโธพุทโธตายไปสวรรค์ นึกถึงว่าได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนพื้นหนึ่งไปสวรรค์ นึกถึงว่าเคยได้ใส่บาตรองค์นั้นไปสวรรค์ นึกถึงพระสงฆ์ที่เฮาเคารพนับถือเกิดความปลื้มในขณะนั้นไปสวรรค์เท่านี้สวรรค์นั่นล่ะ สวรรค์แค่การนึกถึงทานที่เฮามีอยู่หรือ สวดมนต์ตายเข้าใจว่าล่ะ สวดมนต์บ่ได้ก็สร้าง สวดตายสวดไปสวดคอยปึ๊ด หรือสวดบ่ได้ ถ้าสวดบ่ได้ เปิดรู้จักว่าเปิดเทปฟังเปิดซุมื้อนี่มันเปิดโทรศัพท์ฟังนั่นล่ะ และถึงว่าเปิดไปเรื่อยฟังฟังฟังแบบพอดีตายกับการฟังธรรมไม่แน่ตายกับการฟังธรรม ยิ่งเป็นการฟังธรรมโดยการแสดงธรรมอริยสัจสี่เนี่ยหรือปฏิจจสมุปบาทนี่ไม่แน่เลยละอันตัวนั้นตายโดยการฟังธรรมอาจได้อนาคามีหรืออรหันต์ในขณะที่สุดท้ายพร้อมนี่คือการแยกย่อย เว้าความละเอียดให้ทุกคนเข้าใจนะ หรือบาดนี้เฮาฟังธรรมฟังโดยว่าเป็นการสวดบทภาษาบาลี หรือว่าสวดอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังฟังไปฟังไปหลบหลอยตายหลับไปพร้อมไปสวรรค์อยู่แต่ว่าคนพวกนี้ นะ อาจจะบรรลุข้างบนได้ นี่แหละเอิ้นว่าทรงพระสูตร นะทรงพระสูตรจึงบอกให้ทุกๆคนไว้บ่ได้อย่างหนึ่งมันต้องได้อย่างหนึ่ง สัจจายะหมายถึงท่องบนสาธยายธรรมที่ตัวเองมักเฮามักบท เฮามักบทธรรมจักรเฮามักบทใดบทหนึ่งที่เป็นคำสอนของพุทธเจ้านั่นนะ คนพวกนี้บ่ได้ตกต่ำเด้ มันบ่ได้หายไปไสได้พระสูตรนี่ สุตตมยปัญญาแม้นสติจะเกิดขึ้นช้าแต่ปัญญาไปเกิดขึ้นทีหลังในขณะที่สิ้นใจไปแล้วก็ได้ในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งก็สร้างมัน นี่ล่ะคือว่าเฮา หาเครื่องป้องกันความตกค้าง ป้องกันบ่ให้ลงสู่อบายภูมิเด้นี่ อย่างน้อยไปสวรรค์ อย่างกลางไปพรหม สูงขึ้นไปอีกก็นิพพานมันโลด นี่นะ นี่คือเฮาเลยหาเครื่องป้องกันว่า ให้ทุกคนนั่นนะ นี่คนที่ทำงานอยู่ บางทีก็จับจุดอารมณ์บ่ได้ บ่ทันได้เป็น ฟังธรรม เอาใส่หูโลด เสียบใส่หูข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งไว้เว้ากัน ฟังบทสวดก็ได้ บทสวดที่เป็นภาษาบาลี ก็ยังไปสวรรค์ได้ เข้าใจบ่ แต่ว่าเป็นบทการแสดงธรรมของอริยพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่แสดงเกี่ยวกับอริยสัจสี่ อนิจจังทุกขังอนัตตา หรือปฏิจจสมุปบาทนี่ก็แล้วแต่ ที่เป็นการสิให้บรรลุได้เนี่ยนะ บ่แน่ เข้าใจบ่ล่ะ พวกนี้บรรลุเอาเร็วๆเด้อ แต่กี้คนก็ฟังธรรมนี่เด้ล่ะบรรลุ ในสมัยพุทธกาลก็ดี บ่ว่าแต่พุทธกาลดอก เอาเดี๋ยวนี้ก็มี ฟังแล้วมันมีความคิดเห็นตรงปึ๊บ มันถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นที่เคยมีมาก่อน เนี่ย มันก็มีโสดาสกิทาคา มีหลายๆ ที่เป็นคนธรรมดา แต่ว่าพระมันหน่อย รู้จักว่าล่ะ มีอยู่ นั่นแหละ ก็ฟังธรรมนี่แหละ เฮ็ดให้เกิดปัญญา ตะกี้บ่ทันมีผู้ใดมีศีลจักคนดอก เพิ่นบ่ได้แสดงเรื่องศีลเลย องคุลิมาลฆ่าคนตุ่มๆมานี่ เอา ไล่ฆ่าพุทธเจ้าพร้อมนี่ พอพระพุทธเจ้าบอกว่าเราหยุดแล้ว ท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด เรานี่หยุดแล้วจากการเบียดเบียนทำร้ายให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินนั่น เราจึงเป็นผู้ชื่อว่าหยุดแล้ว ท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด เขาองคุลิมาลเพิ่นหมายเอาเพิ่นยืนถาม หยุดก่อน สมณะหัวโล้นหยุดก่อน หยุด แต่ว่าเพิ่นก็ยังย่างอยู่ แต่ว่าเพิ่นเว้าว่าเราหยุดแล้ว เนี่ย พอแต่ได้ยินฟังปุ๊บมันคิดได้ เห็นบ่ นั่นแหละ พอคิดได้ถิ่มดาบ แล่นเข้าไปหาเพิ่น เพิ่นก็แสดงธรรมให้ มื้อแรกเลยได้โสดาบัน นั่นน่ะ มันธรรมดาบ่ ปฏิบัติไปอีก 14 มื้อ จั่งบรรลุอรหันต์ นั่น นี่ตัวอย่างหนึ่ง เห็นบ่ ที่ว่าอย่ากังวลมันเถาะ อันใดก็เลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แล้วไปแล้ว มันแก้ไขบ่ได้ ถ้างั้นต้องแก้ไขในปัจจุบัน ด้วยการอย่าไปคิดถึงมัน แก้ไข คำว่าตัดกรรมตัดตันน่ะ ตัวเองนั่นแหละตัด แต่ว่าสิตัดด้วยการคิดบ่ได้ ต้องตัดด้วยการไม่คิด คือวิธีหยุดคิดหรือไม่คิดเนี่ย บ่ปรุงแต่งความคิดปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องไป อานาปานสติเด้อ ไผก็ตาม อยู่ในอานาปานสติ คือลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก แล้วอาการปีติเกิดได้ แสดงว่าเฮาบ่ไปคิดจักเรื่องเด้ มันจั่งเป็น นั่น คำว่าที่ปีติเกิดได้ต้องเกิดจากอารมณ์อันเป็นอุเบกขา เพื่อจะไหลลึกเข้าไป ไหลลึกเข้าไป บัดนี้เฮาสิรู้แจ้งแทงตลอด จะด้วยความเห็น หมายถึงปัญญาเด้บัดนี้ รู้แจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาของเฮาเอง โอ้ มันจริง มันคือเวลาเคยฟังธรรมแล้วเกิดน้ำตาไหลวืบบ่แต่ละคนนั่นน่ะ แบบมันลึกซึ้ง ทั้งๆที่เป็นคำเว้าธรรมดาธรรมดานี่แหละ เนี่ย มันวูบลง อันนั้นเลยเอิ้นว่ามันมีความเห็นตรง มันลึกซึ้งเข้ามา จิตมันสงบ ลักษณะนั้นก็เริ่มว่าเป็นผู้ใดดวงตาเห็นธรรม เห็นบ่ล่ะ ก็เป็นแบบนั้น บัดนี้มันสิคอยระวัง มันสิบ่ค่อยอยากคิด อยากตี อยากฆ่า อยากลัก อยากอันนั้นอันนี้กับไผ เนี่ย มันสิคอยมาอยู่กับตัวเอง นี่แหละ วิธีการอยู่กับตัวเองอยู่แบบนี้เด้อ รู้สึกตัวทั่วพร้อม อาศัยอานาปานสติ แต่ละคนไปฝึกเอา ไปฝึกเอา ขั้นหนึ่งขั้นสอง มาถึงปฐมฌาน วิตกนี่ รู้ลมเข้า รู้ลมออก วิจารประคองเอาไว้ ปีติเกิดขึ้นระหว่างนี้ เห็นบ่ ปีติ สุขในอารมณ์เดียว บัดนี้ฌานที่สอง วิตกหายไป วิจารหายไป เหลือเฉพาะปีติ เกิดอันนี้ ทำงานปกติ เข้าใจบ่ล่ะบาด นั่นแหละ ทุกคน คนบ่ทันได้ชิน เอ้า อาการปีติกูหาย เหลือบตาดูปลายจมูก หายใจเข้า พุท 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 พอจะได้ปุ๊บ ทำงานไป มันหายอีก เฮ็ดอีก มันหายอีก เฮ็ดอีก ทำไปทำมานั่น มันบ่ได้ยากเลย ทำความรู้สึกมาอยู่กับตัวเองปั๊บ อาการอุณาโลมเกิดทันทีเลย นั่นแหละ เรียกว่าทรงฌานสอง และเกี่ยวกับการงาน การเงินดีขึ้นก็แล้วกัน แต่มันมีลึกลับกว่านั้น ถ้าจิตเฮาสงบแล้ว จิตเฮา ถ้ามันเป็นจั่งซี้ได้ หมายถึงศีลก็บริสุทธิ์ เข้าใจบ่ ไม่ไปคิดฆ่าทำร้ายใคร ลักไผ ประพฤติผิด บ่ได้ฮักไผซังไผ นี่เห็นบ่ บ่มีการจะไปหาขี้ตั๋วหลอกต้มกับไผนะ แล้วบ่มีการได้กินเหล้าเมายา ศีลตอนนั้นบริสุทธิ์ หมู่ในสถานที่นั้นๆ เกิดกลายเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ เข้าใจบ่ ทิพย์ จิตเฮาเป็นทิพย์เด้ แต่น่ะ มันสามารถสัมผัสกันได้เด้ เป็นทิพย์ ความตอนนั้นมันเป็นทิพย์แล้ว ภูมิเทวดา รุกขเทวดา หรืออากาศเทวดา ย่อมมาโมทนานำ แม้มารทั้งหลายก็ไม่อาจสามารถทำร้ายเราได้ นี่แหละที่ว่าอานาปานสติเป็นที่หลบภัยแห่งหมู่มารอันดีที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุด อกุศลกรรมแม่นหยังก็ซ่าง การให้ผลของกรรมให้วันนี้ ให้พรุ่งนี้ ให้มะรืนนี้ เดือนหน้าปีหน้า แม้กระทั่งชาติหน้า อิหยังก็ซ่างในอกุศลกรรมให้ผลเราไม่ได้ ในขณะที่เฮาทรงฌาน เข้าใจบ่ล่ะบาด ศีลนั่นแหละจะปกป้องเฮาเอง มันเป็นศีลขึ้นมาเอง บ่ต้องไปขอดอก ศีลในขณะนั้นคือการไม่คิดนี่ ไม่คิด ไม่ทำร้ายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่ง เสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ นี่แหละศีลเป็นตัวนี้ บ่แม่นว่าการไปวิธีการอันนั้น เพิ่นว่าห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามลักทรัพย์ ห้ามประพฤติ นั่นเป็นวิธีการรักษา แต่ว่าเฮาหันเข้ามานี่เลย รวบทีเดียวเลย ทั้งศีล ทั้งศีล ทั้งสมาธิ ทั้งปัญญา ทั้งปัญญา ทั้งสมาธิ ทั้งศีล รวมอยู่ในอันเดียวกัน เข้าใจบ่ล่ะ เนี่ย น่าจะเฮ็ดเอาเด้ แล้วผู้ใดตาย แม่นมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเฮาเฮ็ดมื้อละหน่อย เข้าใจบ่ล่ะ วันหนึ่งหนึ่งสักสามเวลา ก่อนที่จะหลับ เข้าใจบ่ ก่อนที่จะพากันคิดหาแต่ผู้นั้นผู้นี้ คิดหาแต่เงินหลาย ให้มันนอนแน่ เข้าใจบ่ คิดหาเงิน คิดหาผู้นั้นผู้นี้ ก็เดี๋ยวก็ซังผู้นั้นซังนี่ เนาะ รู้ลมหายใจเข้าออก แล้วก็หลับในลมหายใจเข้าออก เข้าใจบ่ล่ะ แล้วก็ก่อนที่จะลุก อย่าเพิ่งไปคิดหาผู้อื่น เข้าใจบ่ล่ะ ส่วนมากมันเป็นจั่งซั้นแหละ เนาะ มันกลับกัน ปึ๊บขึ้นมาไปหาบักนั่น ไปหาอีนี่ ไปงาน ไปงานนี่ เบิดทุกคน พวกนี้หังคัก พวกยิ้มๆ นี่ มันถืกนะ แม่นบ่ล่ะ เฮ้ย ว่าให้กูคักแท้ก็ว่าเด้หั่น <laughs> ก่อนที่จะหลับนี่ อารมณ์จิตสุดท้ายก่อนที่จะหลับ ตัดความคิดออก เหลือลมหายใจ เหลืออุณาโลม หลับไป ก่อนที่จะลุก เข้าใจบ่ คนเฮาตื่นขึ้นมา มันบ่ลุกขึ้นของย่องเลยเด้ มันบ่ลุกยืนปั๊บโลดเด้ มันต้องงัวเงีย งัวเงีย คิดนั่นคิดนี่ก่อน แม่นบ่ อันนั้นคน จักว่าบ่แม่นพระ <laughs> พระบ่ได้มีความคิดเด้ ตื่นปั๊บก็ปึ้งไปเลยเด้ บ่มีการมานอนต่อเด้ บ่ได้โอเออันนั้นนี่เด้ ตื่นยามใดลุกยามนั้น ทำความเพียรยามนั้นทันทีเด้ อันคน ต้องไปหาเงินซะก่อน จักว่าล่ะ ตั้งๆ ที่โตอยู่ในห้อง อยู่ในมุ้งนั่นแหละ หาเงินก่อน โอ้ย พรุ่งนี้ไปหาไอ้นั่น ไปหาไอ้นี่ ติดต่อนั่นนี่ แม่นบ่ กลับเข้ามาลมหายใจก่อนเด้อ ฝึกเอาตัว เนี่ย ตัดเจตนาออกก่อน เข้าใจบ่ ตัดตัวเจตนา ตัดตัวจิต ตัวมันจะไปคิดถึงผู้นั้นผู้นี้ออกซะก่อน เมื่อมีสติดูลมหายใจ จับจุดอุณาโลมไว้ ได้แม้แค่ว่ามีอาการปีติเกิดขึ้น ดูอุณาโลมเกิดขึ้น วืบหนึ่ง เอาละกูบัดนี้ไปเข้าห้องน้ำบัดนี้ แม่นบ่ล่ะ ก็จั่งซั่นตั๊ว ในระหว่างวัน ก็เฮ็ดมั่งบ่เฮ็ดมั่ง ในระหว่างวันนี้ อย่างน้อยเด้นี่ ผู้ใดเฮ็ดได้แค่นี้อย่างน้อย ไปเป็นพรหมเด้อ ไปเป็นพรหมกายิกา เนี่ย พรหมกายิกา มีพรหมชั้นพิเศษอยู่ชั้นหนึ่ง มันสิรอ มันสิรอตัวนี้ปุ๊บ หมู่เทพเทวดาเดียวกัน แม้นสิว่าพวกเจ้าตายบ่ได้นึกถึงฌานกะซ่าง เทวดาผู้เกิดก่อนสิมากระซิบพวกเจ้า ว่านะ นึกถึงฌานที่ไปเลยเด้ เทวดาผู้เกิดก่อนแม่นไผ คนที่เขาได้บุญจากเฮา จำไว้เด้อ ที่ผู้ใดผู้แรก ถ้าผู้ใดทรงฌานได้ บุญเกิดในขณะนั้น บิดามารดาในชาติปัจจุบันซะก่อน แผ่ออกไป บิดามารดาในชาติที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไหลขึ้นหลังไป และญาติผู้ที่สองคือไป ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา ไหลลงไป เข้าใจบ่ล่ะ เนี่ย มันเป็นของมันเอง นี่แหละเป็นหยังจั่งว่าสถานที่นั่นอันเป็นทิพย์ บุคคลใดผู้ทรงฌานได้ สถานที่นั่นก็เป็นทิพย์ การเงินและการงานบ่ขาดมือก็แล้วกัน แม้ไปติดต่อการงานทางใดก็แล้วแต่ ย่อมได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี เนี่ย พลิกเปลี่ยนได้ทันที เปลี่ยนได้ก็แล้วกันนะ ฝึกไปเรื่อยๆ เอาละ ส่ำนั้นละ